สคริปต์ภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ Thai raths TV วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามหนึ่งในเหตุการณ์ที่ตึงเครียดและน่าจับตามองที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา B-52 ต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินขับไล่รัสเซีย Su-27 เหนือทะเลดำการสกัดกั้นที่อันตรายครั้งนี้ไม่เพียงเป็นภาพสะท้อนขององค์การเผชิญหน้าทางทหาร แต่ยังบอกเล่าถึงการเมืองระดับโลกและการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทะเลดำถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาตลอดประวัติศาสตร์ เชื่อมต่อระหว่างยุโรปตะวันออก ตะวันตกและตะวันออกกลางหลังการผนวกคาบสมุทรไครเมียของรัสเซียในปี 2014 ความตึงเครียดในภูมิภาคนี้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทัพนาโตเพิ่มความถี่ในการซ้อมรบและลาดตระเวน ขณะที่รัสเซียก็เร่งขยายอิทธิพลและกำลังทางทหารในภูมิภาคอย่างไม่ลดละ ในวันเกิดเหตุเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ของสหรัฐอเมริกาหลายลำได้บินเข้าใกล้ทะเลดำในน่านฟ้าสากล ภารกิจที่สหรัฐอเมริกาอธิบายว่าเป็นการฝึกซ้อมและแสดงกำลังสนับสนุนพันธมิตรนาโตในยุโรป แต่สำหรับรัสเซียมันไม่ต่างอะไรจากการทดสอบเส้นแดงโดยตรง เมื่อเรดาร์รัสเซียจับสัญญาณ B-52 ได้กองทัพอากาศก็ส่ง Su-27 ขึ้นบินทันทีจากฐานทัพในไครเมีย ภาพที่ถูกเผยแพร่ในเวลาต่อมาแสดงให้เห็น Su-27 บินเข้าใกล้ B-52 อย่างมากระยะห่างเพียงไม่กี่สิบเมตรการบินในลักษณะนี้มีความเสี่ยงสูงสุด เพราะเครื่องบินทั้งสองฝ่ายกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมหาศาล หากมีข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่การชนกลางอากาศ และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีใครต้องการ เครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ถือเป็นหนึ่งในอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่เก่าแก่แต่ทรงพลังที่สุดในคลังแสงของสหรัฐอเมริกา เปิดตัวตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นแต่ยังคงถูกใช้งานจนถึงปัจจุบัน ด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้เกินกว่า 30 ตันทั้งระเบิดนิวเคลียร์ขีปนาวุธนำวิถีและอาวุธโจมตีแม่นยำสูงทำให้ B-52 เป็นสัญลักษณ์ขององค์การป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ ส่วน Su-27 ของรัสเซียพัฒนาโดยสำนักออกแบบซูคอยถูกออกแบบมาเพื่อท้าทายเครื่องบินขับไล่ตะวันตกโดยเฉพาะ ความเร็วสูงสุดกว่า 2 มัคพิสัยการบินไกลและความคล่องแคล่วในระยะประชิดทำให้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในการสกัดกั้น B-52 สหรัฐอเมริกาได้ออกมาแถลงหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า การบินของ Su-27 มีลักษณะ ไม่ปลอดภัยและไม่เป็นมืออาชีพ เพราะเข้ามาใกล้จนเกินไปแต่ฝ่ายรัสเซียตอบโต้ว่านี่คือมาตรการป้องกันอธิปไตยและเป็นการปกป้องความมั่นคงของชาติอย่างสมควร ตลอดหลายปีที่ผ่านมาการเผชิญหน้าระหว่างเครื่องบินรบของรัสเซียกับนาโตในพื้นที่ทะเลดำเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แทบทุกเดือนจะมีรายงานการบินสกัด การไล่ติดตามหรือแม้แต่การบินตัดหน้ากันในระยะอันตราย บางครั้งเหตุการณ์เหล่านี้ถูกใช้เพื่อวัดการตอบสนองของฝ่ายตรงข้าม บางครั้งก็เพื่อแสดงกำลังทางการเมือง สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่จับตามองเป็นพิเศษ ก็คือการที่ B-52 ไม่ได้บินเพียงลำเดียวแต่บินเป็นกลุ่มใหญ่ราวกับต้องการย้ำเตือนว่ากองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา สามารถปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ได้พร้อมกันหลายทิศทาง ขณะเดียวกัน Su-27 ที่บินเข้าใกล้ก็เลือกใช้ยุทธวิธีที่เสี่ยงมากจนทำให้ชุมชนระหว่างประเทศกังวลถึงความเป็นไปได้ของอุบัติเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้น นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า การสกัดกั้นครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของทหารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังหลายฝ่าย สหรัฐอเมริกาต้องการแสดงต่อพันธมิตรว่า เรายังอยู่ตรงนี้ ขณะที่รัสเซียต้องการพิสูจน์ว่า นี่คือสนามหลังบ้านของเรา ทะเลดำจึงยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการคำนวณผิดพลาด หากนักบินคนใดคนหนึ่งตัดสินใจผิด หรือระบบใดระบบหนึ่งเกิดความผิดพลาด อาจนำไปสู่การยิงตอบโต้ และจากเหตุการณ์เล็กน้อย สามารถปะทุเป็นสงครามใหญ่ได้ทันที สิ่งที่น่าสนใจคือทั้งสหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างนำภาพจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาใช้เป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์ สหรัฐอเมริกาเผยแพร่ภาพว่า B-52 ยังคงควบคุมสถานการณ์และทำภารกิจต่อไปได้อย่างมั่นคง ส่วนรัสเซียเผยแพร่ภาพ Su-27 ที่บินประชิดและผลักดันให้ศัตรูถอยห่างเพื่อแสดงถึงความเหนือกว่าและความเด็ดเดี่ยวของนักบิน หากมองในมิติประวัติศาสตร์ เราจะเห็นว่าการบินสกัดแบบนี้มีมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเคยบินเผชิญหน้ากันเหนือทะเลบอลติก เหนือมหาสมุทรอาร์กติก และในหลายภูมิภาคทั่วโลก แต่สิ่งที่ต่างออกไปในปัจจุบันคือความซับซ้อนของการเมืองโลก ที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวมีเดิมพันสูงกว่ายุคใดๆ สำหรับประชาชนทั่วไปเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า แม้สงครามใหญ่จะยังไม่ปะทุแต่โลกยังคงอยู่ในสภาวะเปราะบาง การเผชิญหน้าทางทหารอาจเริ่มต้นจากเพียงการบินสกัดที่ใครบางคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ทะเลดำจึงไม่ใช่เพียงทะเลที่เชื่อมทวีป แต่ยังเป็นเวทีที่มหาอำนาจใช้แข่งขัน แสดงกำลังและส่งสัญญาณถึงกันทุกครั้งที่เครื่องบินรบจากสองฝ่ายบินเฉียดใกล้ เราก็เหมือนอยู่บนเส้นบางๆระหว่างสันติภาพกับสงคราม ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารหลายคนเตือนว่า หากไม่มีการสร้างช่องทางสื่อสารโดยตรงที่มีประสิทธิภาพระหว่างนาโต้กับรัสเซีย ความเสี่ยงที่สถานการณ์แบบนี้จะบานปลายย่อมมีสูงขึ้นเรื่อยๆ และอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ทั้งโลกไม่อาจแบกรับได้ ในท้ายที่สุดเหตุการณ์ B-52 ถูกสกัดโดย Su-27 ในทะเลดำคือเครื่องเตือนใจที่สำคัญว่าในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและอาวุธร้ายแรง สิ่งที่อันตรายที่สุดอาจไม่ใช่เครื่องจักรเหล่านั้น แต่คือการตัดสินใจของมนุษย์ หากการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว โลกอาจเข้าสู่สงครามที่ไม่มีใครต้องการ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหนือทะเลดำ เหตุการณ์ที่สะท้อนถึงการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ และความเปราะบางของสันติภาพโลก ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ช่อง Thai raths TV เพื่อไม่พลาดเรื่องราวร้อนแรงจากทั่วโลก ขอบคุณครับ